We miss all our interest.
ว้าว นี่มันเกม Poppy Playtime เฮ้ย ภาพอย่างสวยว่ะ โอ้ ภาพอย่างสวยแต่แหลกด้วยเหมือนกันนะเนี่ย อย่างแรกเลยนะกูไปดูใน YouTube มาเขาให้เราไปเปิดตรงนี้ใช่ไหม นี่ให้เรามาเปิดตรงนี้ อ้าวเปิดเข้าไปดิ อ้าวมันเปิดไม่ได้เหรอ ให้กูถีบประตูเข้าไหมฮะเอาไหมเอาไหม นี่ให้เราเปิดเข้ามา ไหนให้เราดูรถไฟใช่ไหม รถไฟอะไรเนี่ย เขียว ชมพูเหลืองแดงโอเคไป ไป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 แล้วมารีรอแต่คลิปมันจะยาวไง อันนี้ไม่แค่ EP 1ก่อน EP 2อาจจะมาอีก5 เดือนหน้านะ ให้เรากดตรงนี้ใช่ไหม เออ reset ก่อน เขียวชมพูเหลืองแบน เปิดประตูได้ไหม อ่าฮะเปิดได้แล้วก็ให้เรามาเปิดเทป เย่เปิดเทปเลย เปิดเทป เปิดเทป เออนั่นแหละ โอ้เสียงมันจะดังไปไหนวะเนี่ย ปรับเสียงก่อนเด็กเตี้ย โอ้ปิด music แล้วนะ โอ้ เอาไปได้แค่นี้เออคนดู มันได้แค่นี้คนดู ถ้าไม่ได้ยินเสียงกูก็ดูแต่ภาพเอาละกัน นี่เขาแบบขยื่นกล่องได้ หยิบกล่องขึ้น หยิบไอ้นี่ได้ เยโด แล้วก็อะไรอะ อะไรอะ อ๋อหยิบหัวคนหยิบหัวคนมาได้ เยโดโอ้ใครทำ cutscene มา สุดยอดเลย อันนี้เขาเรียกว่าโรงงานของเล่นไหมเนี่ย โรงงานเด็กของเล่นเนี่ย เปิดแบบ คนหัวขาดเด็กรู้นึกว่าเด็กน่าจะมีแบบประสาทสัมผัสรู้ได้เนาะ เอามึงเปิดให้กูดิ เอาเปิดดิ เอาเฮ้ย เปิด เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เอ้ามันไม่เปิดอ่ะ เกมบั๊กหรืออะไรนี่ ทุบ ไม่เปิดอ่ะเฮ้ย อ๋อเปิดแล้ว นี่เราก็หยิบมาสิ เออ ได้แล้วถุงมือ ถุงมือ Infinity Gauntlet นั่นมันถุงมือธานอสไอ้เหี้ย นี่แล้วก็ให้เราเปิดตรงนี้ กด ไปเลย เย้ โอ้ยเหี้ยแหละคลิปหายเลยบัดปอบสิ ไหนดูสิอุ้ยฮักกี้วักกี้ เดี๋ยวก่อนนะทำไมภาพไม่เห็นเหมือนในปกเลยวะฮะ ภาพหน้าเกมทำไมมันสวยจังอะแต่ทำไมภาพแบบนี้มันไอ้เหี้ย โอ้สุดยอดเลย เป็นนี่อะไร ช่างแม่งช่างแม่ง ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมากดตรงนี้ใช่ไหม โอ้ สุดยอดสุดยอดแล้วก็ ฮักกี้ฮักกี้มึงเอากุญแจไป เอามา เป็นเด็กไม่ดีนะมึงอ่ะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะครับ เพราะว่ามันเป็น ไม่รู้ว่าสิทธิ์ของผมอะครับ ผมจะพูดอะไรก็ได้ แต่อย่าพูดเกินนะ เอาไปทางไหนต่อครับเนี่ย ว่าไหน ไปทางไหน ทำไมมืดจังนี่ มันมืดอ๋อนี่ไง เปิด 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 ได้แล้ว เราก็ต้องอย่างนี้ อ่ะไปสิ เอาทำไมไฟไม่ติดวะ โปปะเนี่ย นี่ นั่นแหละ แล้วก็ตามสเต็ปครับ ตุ๊กตาตัวสีฟ้าหายไป ไอ้ฮักกี้นี่มันเป็นตัวอะไรวะ ทุกคนใครรู้มั้ยมันเป็นตัวอะไร ผมยังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร มันน่าจะเป็น เป็ดผสมกับตัวอะไรสักอย่างนี่แหละใช่ไหม ไปกันเลยมาไงมาไงฮักกี้ มาต้อนรับกูเลยเหรอ ไปกัน ออกไปสิไอ้เหี้ยแม่ง ไป เอ้า มันจะปิดประตูหาปริก มาแล้ว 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 ไปกันเลย สุดยอดเลย ถึงภาพมันจะไม่เหมือนในคอมแต่กูได้เล่นกูมีความสุขละ เปิดประตู เปิดประตู เปิดออกดู ตรงนี้มีทีวีให้ด้วย ไป สุดยอด สุดยอด อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เราเก็บใช่ไหม สีฟ้า ก็ต้องมาใส่ ใส่สิ ใส่ นี่ไง สีฟ้า นี่มันเป็นสีขาวไม่ใช่เหรอ มึงใส่สีน้ำเงินบ้าปะเนี่ย เอ้ย เกม ใคร โอ้ สุดยอดเลย ช่างแม่งเถอะ เกมมันก็สมจริงอย่างเงี้ย ไม่ สีมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ มันผ่าน เราต้องหาอีกใช่ไหม แล้วกูจะไปหาตรงไหนได้เนี่ย เจอแล้ว อันนี้สีอะไรนี่ สีเขียวบ่ สีเขียวหรือสีขาวนี่ เช็ด แล้วเราจะไปต้องหาอีกอันนึง เราต้องหาครบ4อันนะ มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ใครก็ได้ทำโปรมาให้กูหน่อยที่กูขี้เกียจหาแล้วเนี่ย หาตรงไหนอีกอะ มันอยู่ตรงไหนอะ อ๋อนั่นไง ไปหยิบไงอะ บ้าเนี่ย ใครทำเกมอะ นี่ไง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ คือแล้วก็ข้างบนอีกใช่ปะ ถ้ากูมองเห็นนี่ไง ข้างบนอีก มา ลงมา เด สวย ไป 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 แล้วก็เปิดตรงนี้ เยโด เช็ด เอ้า มือมาเลยสิคะ งั้นเราก็เพียงแค่ มาตรงเนี้ย ไม่นะ โอเค Poppy Playtime เขา ฮักกี้วักกี้เขาอาจจะมาทักทายเราเฉยๆไง เขาอาจจะมาแบบหยอกเล่นกับเราเฉยๆอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากเขาอาจจะมาหยอกเล่นกับเรา เขาอาจจะมาหยอกเล่นกับเราเฮ้ย ไป เดี๋ยวกูจะปิดเกมนี้แล้วนะ เราถุงมือมาก่อน สุดยอดจริงๆเลยป่ะฮักกี้ฮักกี้ ถุงมือถุงมือถุงมือ ได้แล้วอีกอันหนึ่งเย้ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะขี้เกียจอัดต่อละ นี่ก็เลยมา6 นาที5 นาทีแล้วมั้งเนี่ย โอเคก็รอต่อ EP หน้าแล้วกันนะ บ๊ายบายเจอกัน